สวัสดีครับผมครูจันให้ฟรีสไตล์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูกล้าเพาะชำนะครับ นี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น กล้าเพาะชำหญ้าเนเปีย <laughs> ที่เราเดี๋ยวเราจะนำไปปลูกที่แปลงที่เราขุดไว้วันนั้นนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ วันนี้ก็จะพาไปปลูกหญ้ากันนิดนึงก็ถ่ายสั้นๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้รีบปลูกรีบเสร็จ เดี๋ยวจะมาพามารับชมก็แล้วกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นพันธุ์ที่เราเพาะชำไว้นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป นี่แหละครับหลังจากที่เราเพาะชำต้นหญ้านะครับเนเปียไว้ในถังนะครับ ดูนะครับนี่ก็จะถอดยอดอย่างนี้นะครับนี่ ก็จะถอดยอดอย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ยถอดยอดขึ้นมาบางอันก็ มีรากที่ยาวแล้วนะครับเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ หลายอัน แล้ววันนี้เราก็จะนำไปปลูกนะครับ ก็มีรากขึ้นมาแล้วนะครับ หลายอันเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าจะปลูกยังไงนะครับนี่เห็นไหมครับรากเยอะเลยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ นะครับ นี่ครับ ก็เป็นการเพาะชำไว้ก่อนจะนำไปลงแปลงปลูกหญ้าจริง ๆนะครับ นะ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะพาไปปลูกหญ้ากันนะครับ ไปเดินทาง ไปที่สวนครับหลังบ้าน ครับหลังจากที่เราล้อมนะครับ ล้อมลวดหนามเสร็จแล้วก็ต่อด้วย ผ้าดางนะครับ ผ้าเขียวนะครับ ผ้าลานนั่นเองนะครับ ก็ล้อมไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวก็จะทำการปลูกนะครับ การเตรียมแปลงนะครับ หลังจากวันนั้นที่ขุดไปคลิปที่แล้วนะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะทำการปลูกกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมล้อมให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อกัน หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นอะไร แต่บางท่านหลายๆคนเขาก็ปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงไก่ไปด้วยก็มีนะครับ แต่ บางทีผมว่าเวลา หญ้ามันถอดยอดขึ้นมาเนี่ยครับ ไก่เข้าไปหากินแล้วมันก็จะไปเหยียบ ไปจิกหญ้ามันก็จะเสียหายนะครับ แต่ถามว่ามีไหมที่คนปลูกหญ้าแล้วปล่อยให้ ไก่เข้าไปมีนะครับ ผมเห็นครัวเสียนท่านหนึ่งท่านทำอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกหญ้ากันครับ ผม ทิ้งอุปกรณ์ขากล้องกับจอบเข้าไปก่อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ นะ อันนี้เราจะขุดเป็นหลุมๆนะครับ หลุมๆที่ ขุดลงไปเลยนะครับหลุมๆ หลังจากที่ตากดินมาหลายวันแล้วนะครับ หลุมก็หน้าดินขึ้นเล็กน้อยก็พอนะครับ นะ ขุดลงไปให้มันสุดเลยนะครับให้สุดจอบ เพราะว่าหญ้ามันจะได้แทงรากเข้าไปได้ ลึกๆนะครับ เป็นการพรวนดินไปในตัวเลยนะครับ
เอาละแค่นี้พอนะครับ จะทำทุกหลุมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมลงหญ้านะครับผมไป คงหักเลย จักแล้ว <laughs> โอ้โหกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ หญ้าที่เราปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำนะครับนี่นะครับรดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ พอรดน้ำเสร็จเดี๋ยว เราจะเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเรา ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับยังไงนะครับ อันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ที่เราเอามาโรยไว้เมื่อกี้นี้นะครับนี่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยคอกให้ที่เราเลี้ยงวัวนั่นแหละนะครับนะเห็นไหมครับไม่ต้อง ใช้ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใดใช้ปุ๋ยคอกจะได้ใช้นานๆนะครับ เพราะว่าการย่อยสลายเป็นปุ๋ยนั้นค่อนข้างเป็นอาหารค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมครับเราก็จะ โรยปุ๋ยคอกลงไปนะครับนะโรยปุ๋ยคอกลงไป นะครับนี่ครับ ยาวไปอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกก็เรียบร้อยดีนะครับสำหรับการปลูกหญ้าในแปลงนี้นะครับ ก็เหลือฝั่งนู้นนิดนึงที่ยังไม่ได้ลงฝุ่นเดี๋ยวจะขอตัวไปลงนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการปลูกแปลงหญ้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับก็จะเหลือตรงนี้ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่ก็ เดี๋ยวจะใส่กันนะครับก็เป็นแปลงถึงนู่นเลยนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ ไว้ให้วัวเรานะครับใน เพราะว่าเราเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับก็ต้องจำเป็นจะต้อง มีอยู่แล้วนะครับอันนี้ปลูกไว้เมื่อ ที่เคยถ่ายไปนะครับใน ใครที่เคยดูคลิปก็จะเห็นนะครับมาปลูกไม่กี่วันก็โตขึ้นเยอะเลยนะครับนะครับนี่ครับผมนี่ก็ ลงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะสำหรับพันธุ์หญ้าของเรานะครับนี่เดี๋ยวดูรอบๆนะครับเดี๋ยว ผมจะไปเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ นี่เลยรอบๆนะครับนี่ นะครับก็เป็นป่าหญ้าเลยนะครับจะทำ เพิ่มขยายจากเดิมนะครับจากตรงนี้จากเดิม แล้วก็ ขยายมานะครับเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าพ่อตาเขาเลี้ยงวัวหลายตัวนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับที่เราใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรดน้ำนะครับนะใหม่ๆก็รดน้ำบ่อยๆถ้ารดน้ำบ่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นไวนะครับ ก็จะโตไวหญ้าที่เราปลูกก็จะโตขึ้นไวมากนะครับดังนั้นก็หมั่นรดน้ำนะครับ อยู่บ่อยๆนะครับ ใส่ปุ๋ย คอก นะครับนะใครที่มีปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้นะครับ ใหม่ๆก็อาจจะใส่ยูเรียแต่เราไม่ใส่นะครับ เรามีปุ๋ยคอกเป็นวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับ ที่คอกวัวของเรานะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับก็ ใครสนใจก็ ทำตามหรือปลูกได้นะครับ เผื่อใครเลี้ยงวัวนะครับที่บ้านนะครับผม นี่แหละครับผม เดี๋ยวก็จะขอปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่า จะเอาปุ๋ยมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะได้ทำงานต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะครับ แดด เริ่มพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว <laughs> จะพูดอะไรพูดไม่ออกอ่ะโอเคนะสำหรับอย่างเงี้ยก็นี่แหละคือการปลูกหญ้านะครับ ก็อย่าลืมเพาะชำก่อนนะครับ ให้ต้นหญ้า เนี่ยเนเปียที่เราปลูกนั้นขึ้นมาก่อน แล้วก็ ให้รากมันออกด้วยนะครับ แล้วก็นำมาปักชำนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปที่นำมาฝากกัน เดี๋ยวขอ ลงปุ๋ย หญ้าก่อน <laughs> ว่าจะพูด วันนี้ทำไปด้วยแล้วก็อัดมาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆเผื่อมีคนรับชมให้นะครับ เผื่อมีคนสนใจขั้นตอนในการปลูกหญ้าเหล่านี้นะครับ ก็นำมาฝากประมาณนี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปก็อย่าลืมสนับสนุนกันและกันในการรับชมคลิปแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย